สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันปริศนาจันปุ่มในรายการ Morning IT ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับยุคของคอมพิวเตอร์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ ยุคของคอมพิวเตอร์นะคะ ยุคของคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งออกได้ 5 ยุคดังนี้คือ ยุคที่ 1 อยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 2488 ถึงพุทธศักราช 2501 เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลอดสูญญากาศ ใช้กำลังไฟฟ้าสูง จึงมีปัญหาเรื่องความร้อนและไส้หลอดขาดบ่อย ถึงแม้จะมีระบบระบายความร้อนที่ดี การสั่งงานใช้ภาษาเครื่องซึ่งเป็นรหัสตัวเลขที่ยุ่งยากซับซ้อน เครื่องคอมพิวเตอร์ของยุคนี้มีขนาดใหญ่โตเช่น Mark I UNIVAC และ ENIAC นะคะ คอมพิวเตอร์ยุคที่ 2 อยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 2502 ถึงพุทธศักราช 2506 เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ทรานซิสเตอร์ โดยมีแกนเฟอไรต์เป็นหน่วยความจำ มีอุปกรณ์เก็บข้อมูลสำรองในรูปแบบของสื่อบันทึกแม่เหล็ก เช่น จานแม่เหล็ก ส่วนทางด้านซอฟต์แวร์ก็จะมีการพัฒนาดีขึ้นจากเดิมนะคะ โดยสามารถเขียนโปรแกรมด้วยภาษาระดับสูง ซึ่งภาษาที่เขียนเป็นประโยคที่คนสามารถเข้าใจได้ เช่น ภาษา Fortran ภาษา COBOL เป็นต้นนะคะ ภาษาระดับสูงนี้ได้มีการพัฒนาและใช้งานมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ คอมพิวเตอร์ยุคที่ 3 คอมพิวเตอร์ยุคที่ 3 อยู่ระหว่างปีพุทธศักราช 2507 ถึงพุทธศักราช 2512 เป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจรรวมหรือ IC นะคะ โดยวงจรรวมแต่ละตัวจะมีทรานซิสเตอร์บรรจุภายในมากมาย ทำให้คอมพิวเตอร์มีความซับซ้อนมากขึ้น และสามารถสร้างโปรแกรมย่อยๆในการกำหนดชุดคำสั่งต่างๆได้ ส่วนทางด้านซอฟต์แวร์นะคะ ก็จะมีระบบควบคุมที่มีความสามารถสูง ทั้งในระบบแบ่งเวลา การทำงานให้กับงานหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันค่ะ คอมพิวเตอร์ยุคที่ 4 นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 จนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นยุคของคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจรรวม ความจุสูงมาก หรือ VLSI นั่นเองนะคะ เช่น ไมโครโปรเซสเซอร์ที่บรรจุทรานซิสเตอร์นับหมื่นแสนตัว ทำให้ขนาดเครื่องของคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง และสามารถตั้งบนโต๊ะในสำนักงานหรือพกพาเหมือนกระเป๋าหิ้วไปในที่ต่างๆได้นะคะ ขณะเดียวกันระบบซอฟต์แวร์ก็ได้พัฒนาขีดความสามารถให้สูงขึ้น มีโปรแกรมสำเร็จให้เลือกใช้กันมาก ทำให้เกิดความสะดวกในการใช้งานอย่างกว้างขวางค่ะ คอมพิวเตอร์ในยุคที่ 5 นะคะ คอมพิวเตอร์ในยุคที่ 5 เป็นคอมพิวเตอร์ที่มนุษย์พยายามนำมาช่วยในการตัดสินใจและแก้ปัญหาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยจะมีการเก็บรวบรวมความรู้ต่างๆเข้าไว้ในเครื่อง เราสามารถเรียกใช้ข้อมูล หรือค้นคว้าข้อมูลความรู้ที่สะสมไว้ในเครื่องมาใช้งาน ให้เป็นประโยชน์ได้นะคะ คอมพิวเตอร์ยุคนี้จะเป็นผลมาจาก วิชาการด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะคะ ซึ่งประเทศต่างๆทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และประเทศในทวีปยุโรปกำลังสนใจค้นคว้า และพัฒนาในด้านนี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของ Morning IT แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Morning IT บ๊ายบาย